ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาบอกเรื่องสารปรอทที่อยู่ในครีมที่เราใช้กันอยู่ประจำวันนะครับไปตรวจดูที่บ้านได้เลยครับผมจะบอกอย่างรวดเร็วกระดาษทิชชู่นะครับ หนึ่งอันนี่วางไปเลยครับ แฟบครับเทไปวัสดุที่เตรียมไว้เนี่ยผมผสมน้ำมาแล้ว เทไปเทไป ไปทำเองดูเองได้ครับที่บ้านนะครับ อันที่สองนะครับ โฟมล้างหน้า ครีมที่เราเตรียมไว้นะครับ ผมสั่งว่ามาจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละมาใช้ ตอนทดลองดูก่อนนะครับว่ามันมีสารปรอทจริงๆหรือไม่ อันที่สองครับครีมบำรุงครับครีมบำรุงปื๊บเข้าไปนี่ครับ อันที่สามนะครับ ครีมกลางวัน นี่ ปื๊บเข้าไป อันที่สี่ ครีมกลางคืน อืม จะทำอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวดูนานเดี๋ยวด่ากูอีกอันที่ห้า ครีมกลางคืนเหมือนกันนะครับนี่ป้าบเข้าไป โอ้โอ้ไม่ติด อืม ต่อไปครับ ใช้ cotton bud เอาเอาน้ำแฟบนะครับที่เตรียมไว้ มาทาลงบนครีม พวกเราไปทำเองได้นะครับที่บ้าน ไปทดลองดูครับสารปรอทมันอันตรายมากครับจะสะสมอยู่ในร่างกาย อันนี้มันได้หวังดีอะไรมากแค่อยากมาบอกเออที่ซื้อใจที่ซื้อใช้กันนะครับหน้าขาวหน้าขาวคอดำกันน่ะ นี่เลยครับสารปรอทมันแรงมาก นี่ครับผมจะเปลี่ยนทุกอันเลยนี่นี่อันที่สอง เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับการเปลี่ยนแปลงของมันนะครับ ไม่มีใครมากำกล้องให้ผม ผมก็ต้อง เอาอะไรมาตั้งไว้ นี่ครับ พวกเราไปทำเองได้ที่บ้านนะครับกระดาษทิชชู่แฟบ แล้วก็กระดาษไอ้ครีมที่เราใช้อยู่ประจำ ผสมน้ำแล้วก็ทาทาแบบนี้นะครับ โดยจะเปลี่ยนตลอดไม่ให้ปนกันแน่นอน เราไปทำเองได้ที่เราใช้อยู่จะเป็นยังไง หน้าเราจะบางลงนะครับถ้ามีสารปรอทแล้วก็จะสะสมในร่างกายเป็นจำนวนมากทำให้เกิดอันตรายได้ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ผมจะให้ดูอันที่ผมทำไว้ อันที่ผมทำไว้ก่อนนะครับเผื่อไม่เสียเวลานี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับอันนี้โฟมล้างหน้าไม่เป็นอะไรครับดูครับ อันนี้ครีมกลางคืน ครีมกลางคืนก็คือครีมตัวนี้นะครับ นี่มันจะมีสารปรอทอันนี้ นี่ ของของมันเป็นแบบนี้ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นครีมกลางคืน นี่ครีมกลางคืนอีกตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้นะครับ มันจะมีสารปรอทเนี่ย เห็นได้ชัดเลย นี่ครับ สีปกติมันจะเป็นแบบนี้ นี่ ดำปีเลย หน้าเราจะบางมากเลยครับถ้าเป็นอ่ะ ถ้าเราใช้นี่นี่นี่ผลออกมาแล้วนะครับ นี่ นี่ครีมกลางคืนนะครับอันนี้โฟมล้างหน้า ครีมบำรุงไม่มีไม่มีนะครับ ครีมกลางวัน ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี อันนี้ครีมกลางคืนนะครับเราไปทำดูกันนะครับนี่ดำปีเลยไหมสารปรอทนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังผม